สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ขาแล้วก็มีช่องสำรองอีกช่องนะคะพี่ขาชื่อช่องว่าการะเกตุพระบ้านค่ะพี่ขาจะซื้อช่องไหนก็ได้นะคะพี่ขาแต่รบกวนบอกหน่อยนะคะว่ามาจากช่องไหนนะคะเพราะว่าแม่ค้าอย่างเราจะหาพระให้ถูกนะคะอ่าช่องการะเกตุตอนนี้จะอยู่ที่ อี พี สี่สิบเอ็ด ค่ะพี่ขาช่องการะเกตุพระบ้านนะคะพี่ขาส่วนช่องนี้จะอยู่ที่ห้าร้อยกว่าแล้วนะคะพี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะพี่ขาองค์แรกก็จะประเดิมด้วยเป็นตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกจ้ะตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกองค์นี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะเป็นสายนะคะพี่ขาเป็นสายตะกรุดหลวงพ่อทาหนูไม่รู้ว่าคนสมัยก่อนเขาเอาคล้องคอหรือว่ายังไงนะคะพี่ขาจะมีรูให้เราแหย่ลงไปอย่างนี้นะคะพี่ขาตามภาพเลยนะคะพี่ขาเป็นเชือกยาวอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะเขาบอกว่าเป็นตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกจ้ะพี่จ๋านะคะสนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขาแอดไม่ขึ้นโทรหาแม่ค้าค่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะโทรหาคุณลูกค้าเองนะคะพี่ขานะคะเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นชะมดค่ะพี่ขาจะเป็นชะมดของหลวงพ่อพินะนะคะพี่ขาทำมาจากไม้นะคะพี่ตาแดงๆเพชรใหญ่ๆแดงๆอย่างนี้นะจ๊ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะชะมดนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขานะคะตามภาพนะคะพี่ขาแม่ค้าก็ชัดได้เท่านี้นะคะพี่นะคะ โอเคไหมคะเนี่ยค่ะตาแดงๆอย่างนี้ค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าเป็นชะมดค่ะพี่เป็นชะมดหลวงพ่อพินะนะคะของหลวงพ่อพินะจ้ะอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขานะคะสวยงามมากเลยค่ะพี่ขานะคะ สนใจยังไงโทรเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามได้นะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้าส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหนังไม่ทราบที่นะคะพี่ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสำหรับตะกรุดหนังไม่ทราบที่ค่ะ เนี่ยค่ะพี่ตามภาพเลยค่ะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่จ๋าอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบค่ะพี่ขาได้มาใหม่อีกแล้วนะจ๊ะดอกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสำหรับตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะ ดอกก็ไม่ใหญ่มากประมาณนิ้วนางนะคะพี่ถ้าเกิดว่ากากะแล้วอยู่ที่ประมาณนิ้วนางนะคะเนี่ยค่ะตามภาพนะคะพี่ขาดอกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้า ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงปู่สุขจ้ะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพร้อมตะกรุดเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่เซตนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขานะคะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพร้อมตะกรุดอย่างนี้นะจ๊ะแม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนเล่มนี้ก็จะเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะคะ เล่มนี้เป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขานะคะ เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท สภาพมีดด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ขามีพศเขียนด้วยนะคะ พี่ขานะคะ ตามภาพเลยค่ะ ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ขานะคะ เล่มนี้เป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะคะ เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทกันเลยค่ะ พี่ขานะคะ สนใจแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ พี่ขานะคะ เป็นมีดขุดว่านจ้ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทจ้ะพี่จ๋ามีดหลวงพ่อเดิมจ้า ส่วนอันนี้จ้ะ อันนี้หนูได้มาอย่างนี้ค่ะ เป็นหลวงจะเป็นเจ้าสัว อันนี้ขอไว้ที่ หกร้อย บาทพอค่ะ เป็นข้อมือไหมคะ น่าจะเป็นข้อมือเนาะเนี่ย เพราะว่าจะมีสายอย่างนี้ค่ะพี่ จะมีสายอย่างนี้มาอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้ขอไว้ที่ หกร้อย บาทจ้ะ หกร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ พี่ขาสำหรับเจ้าสัวนะคะ พี่ขานะคะ ตามภาพเลยค่ะ พี่ขา หกร้อย บาทปลายทาง ห้าสิบ บาทจ้ะ อ่า ส่วนอันนี้ค่ะ พี่ขา หนู เออ เขาเรียกว่าอีปือไหมคะพี่ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ตาแดงอะ ถ้าตาแดงเขาเรียกว่าพระงั่งไหมคะ ถ้าอีปือคือไม่มีตาแดงไหมคะพี่ อ่า ถ้าหนูพูดผิดยังไงหนูต้องขออภัยด้วยนะคะ พี่ขานะคะ ได้มาค่ะพี่ อันนี้จะเป็นตัวเมีย ขอเจ็ดร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะ อีปือใช่ไหมคะพี่ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นตัวเมียนะจ๊ะ ตัวเมียเจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับอีเปิดตัวเมียจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวผู้จ้ะพี่ โดดๆอย่างนี้จ้ะ แค่มองภาพก็รู้แล้วจ้ะ เนี่ยค่ะ ตามภาพนะคะพี่ขา ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะ นิมนต์คู่ก็ได้นะคะ จะเอาไปคู่ก็ได้ค่ะพี่ขา พี่จะเอาไปคู่ก็ได้ แต่ส่วนมากอันนี้ก็จะเอา เขาจะเอาเป็น เป็นคู่นะคะ พี่ลูกค้าที่โทรมาปิดเขาก็จะเอาเป็นคู่เหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาพร้อมโอน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เก็บปลายทาง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทจ้ะ ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ขาแอดไลน์เลยค่ะ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปค่ะ ส่วนองค์นี้เป็นหลวงพ่อป่าน องค์นี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ ได้สองตัวเลยนะจ๊ะ ได้สองตัวเลยจ้ะพี่จ๋าคุ้มมากค่ะ ตกตัวละหกร้อยบาทเอง ถ้าเกิดคำนวณนะ ถ้าเกิดคำนวณตกตัวละหกร้อยบาทเองจ้ะพี่จ๋านะคะ มาในกรอบอย่างนี้นะคะ พี่แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับหลวงพ่อป่านจ้า ส่วนองค์นี้นะจ๊ะพี่จ๋าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ พี่มองยากนิดนึงนะคะ พี่ค่ะ เพราะว่าพระอยู่ในกรอบพลาสติกนะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพี่ขาศิลาแดงนะคะ พี่ขาเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะพี่ขาพ่อกันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสำหรับเหรียญหลวงพ่อกันค่ะมองยากนิดนึงนะคะพี่เพราะว่าพระอยู่ในกรอบพลาสติกนะคะถ้าอยากมองยังไงก็แอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะจ๊ะเดี๋ยวแม่ค้าถ่ายภาพให้ดูค่ะพี่ๆที่ว่าไม่ได้แอดไลน์มาหรือซื้อปิดที่ว่าไม่ได้ส่งภาพให้ดูก็ดูกันดีๆนะคะพี่ขานะคะพระจะมองยากนิดนึงนะคะเพราะว่าได้มาอย่างนี้นะคะพี่ขาก็พลาสติกเก่ามากเลยค่ะพี่ขานะคะเหรียญพ่อกันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาเลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังอย่างนี้นะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาสำหรับเหรียญหลวงพ่อเงินเหรียญนี้นะคะพี่นะคะ สนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์เลยค่ะพี่ขานะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้าส่วนองค์นี้จะเป็นพระปุหนังค่ะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่นะคะมีรอยเหมือนจะมีรอยจานนะคะพี่นะคะลงมาอย่างนี้ซิกแซกซิกแซกค่ะพี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาสำหรับพระปุหนังองค์นี้จ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นแหวนค่ะพี่ขาแหวนนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะแหวนวงนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่ด้านหลังจะเป็นรอยจานอย่างนี้ด้านหน้าจะฝังตะกรุดเยอะๆอย่างนี้ค่ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตนะคะเหรียญนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตจ้า ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่ขาสิงเนื้อตะกั่วอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นสิงเนื้อตะกั่วค่ะ ส่วนองค์นี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขาจะมีหยักๆข้างๆอย่างนี้นะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับเหรียญเก่าๆโบราณไม่ทราบที่ค่ะส่วนองค์นี้ก็จะเป็นชินราชค่ะพี่เป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสำหรับรูปหล่อพระพุทธชินราชองค์นี้ค่ะพี่ขาสวยงามมากค่ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นอ่าหลวงพ่อพรหมค่ะพี่หลวงพ่อพรหมค่ะเป็นหลังตอรีดนะคะเป็นหลังตอรีดค่ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นหลวงพ่อพรหมหลังตอรีดค่ะ ตามภาพเลยนะคะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่หลวงพ่อพรหมหลังเตารีดเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่โต๊ะหนูจะเรียกว่าล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่นะคะหรือว่าเขาเรียกอีกอย่างหนูก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่ขานะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ปู่โต๊ะนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่กลมๆอย่างนี้นะคะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาหนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะเนี่ยค่ะ ตามภาพเลยนะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะ อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเป็นหุ่นอย่างนี้เลยค่ะพี่ เป็นหุ่นอย่างนี้เลยนะคะ พี่ขานะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นโบราณไม่ทราบที่นะคะ หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเกี่ยวกับด้านอะไรนะคะ พี่ขาแต่ได้มาอย่างนี้นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาพระกิ่งองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ พระกิ่งองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้นะคะพี่ขาจะเป็นรูปหล่อโบราณพิมพ์ฐานสูงนะคะ พี่องค์นี้ไม่ทราบที่เหมือนกันค่ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่จ๋ารูปหล่อโบราณเก่าๆไม่ทราบที่จ้า ส่วนอันนี้จ้ะพี่ขาเป็นอันนี้ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ พี่ขานั่งพนมมือนั่งพนมมืออ่าสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ พี่เหรียญสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ ถ้าจะปิดบอกว่าเหรียญสามเหลี่ยมนะคะ พี่ขานั่งพนมมืออันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนเหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ นี่จ้ะวัดหนองโพนะจ๊ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋าสำหรับเหรียญหลวงพ่อเดิมเหรียญนี้นะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้าส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะจ๊ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเหรียญกรมหลวงชุมพรนั่นนะคะเลื่อมจับขอบเก่าๆอย่างนี้นะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อคุมเอหลวงหลวงพ่อท่านคล้ายห่มคุมนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพ่อท้ายพ่อท่านคล้ายห่มคุมค่ะพี่ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสำหรับองค์นี้ค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นไก่หลวงพ่อสอค่ะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะเป็นเหรียญไก่หลวงพ่อสอนะคะพี่ขาแม่ค้าได้สภาพนี้นะคะแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะนะคะพี่ปิดไปแล้วไม่เรื่องเยอะนะคะพี่ขานะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาสำหรับไก่เหรียญไก่พ่อสอจ้ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาไม่ทราบที่นะคะพี่ขาเดี๋ยวอ่านข้างหลังก่อนข้างหลังเขียนว่าหลวงพ่อพักค่ะค่ะพี่หลวงพ่อพักนะคะพี่ขาวัดโคกสูงตำบลท่าขามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาน่าจะเป็นพระทางใต้แหละค่ะพี่ขาถ้าจังหวัดสงขลานะคะพี่เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋านะคะหลวงพ่อพักจังหวัดสงขลานะคะพี่ขานะคะสนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขาเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋าโอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะคะพี่ภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆแอดไลน์มาหาแม่ค้าได้นะคะพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศู ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ ค่ะพี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ขา อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ